goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
สวัสดีค่ะ มะนาวห้าวก่อนเกมนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ค่ะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะคะ คืนนี้เตะกันตี 2ค่ะ นัดนี้เป็นนัดที่ 32 ของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งเตะกันมาแล้ว 31 นัดนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในอันดับ 6 ของตารางค่ะ มีอยู่ 52 แต้ม ส่วนลีดยูไนเต็ดนะคะ อยู่ในอันดับ 10 ของตารางค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 45 แต้มด้วยกันค่ะทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ ที่ผิดหวังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปก็น่าจะมุ่งมั่นเต็มที่นะ ในการชิงตำแหน่งพื้นที่ ที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้านะคะ ยังไงก็ Top 4 เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญของลิเวอร์พูลมากๆในปีนี้ค่ะ มาดูเรื่องความพร้อมทางฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ ผู้เล่นตัวหลักเนี่ยไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะคะ ส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้นะคะ ในเกมนี้การจัดตัวห้ามประมาทมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ 11 ตัวจริงที่นาวค่าในค่ำคืนนี้ค่ะ ก็เป็นอลิชงเบเกอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวา เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะ คู่เซนเตอร์ยังเป็นคาบักกับแมตต์ฟิลิปค่ะ สามแดนกลางนะคะ ฟาบินโย ไวนาดุม แล้วก็เตียโก้คันทาร่าค่ะ สามประสานแดนหน้านะคะ ซาร่า โชตา แล้วก็มาเน่ค่ะ ฟอร์มการเล่นของลีดยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ก็เอาชนะได้ 3 นัดหลังสุดนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะแมนซิตี้คาบ้านได้เลยนะคะเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆทั้งแนวรุกที่เฉียบคมนะคะ แล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นแบบนี้ทำให้เขาคว้าชัยได้นะคะถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำผลงานในเกมเยือนได้ดีนะคะ แต่เกมนี้การไปเยือนลีดยูไนเต็ด ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ประมาทไม่ได้เลยนะคะ จากฟอร์มของลิเวอร์พูลเราแล้วนะคะ เกมรับเนี่ยไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้ห่วงเกมรุกมากๆ 3 ประสานของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 ประสานเลยค่ะ ซาร่า มาเน่ ฟิมิโน โชต้าเนี่ยต่างก็ เล่นได้ไม่ค่อยคมเลยค่ะ กองหน้าเนี่ยมีโอกาสนะคะ มีโอกาสทำประตูแต่ก็ไม่สามารถจบเป็นสกอร์ได้นะคะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับลิเวอร์พูลนะ เกมรุกนี่เรียกได้ว่าฝืดมากๆเลยอะค่ะ ถ้าเราสามารถแก้เกมรุกนะคะ ให้มีความเฉียบคมแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดนะคะ เกมนี้ก็เอาชนะได้ไม่ยากเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เราก็ผิดหวังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องมาเน้นในพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะค่ะ ต้องชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะคะ เกมนี้คิดว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้ที่ 1-0